สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเวลา สิบห้าโมงหรือ สิบหก โมงเวลาเย็นของประเทศเยอรมนีนะคะ ก็จะมารดน้ำผักสลัดที่ Hochbeet ที่เราปลูกไว้เมื่อ สี่ สัปดาห์นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังแตกใบเล็กใบน้อยขึ้นมานะคะ ก็จะมีเป็นสลัดแก้วนะคะที่เราปลูกไว้แล้วก็มี Radish หรือลาลีเซียนนะคะ ก็กำลังขึ้นค่ะ เราก็จะมารดน้ำผักนะคะ หลังจากที่ว่าแดดค่อนข้างที่จะแรงเลยค่ะ หลังจากที่เรารดที่ Hochbeet เรียบร้อยนะคะ ก็จะไปรดต่อที่ Gewächshaus ค่ะ แนะนำให้ทำเลยนะคะ Hochbeet ค่อนข้างที่จะดูแลและทำความสะอาดง่ายค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วเวลาทำความสะอาดค่ะ ก็ทำความสะอาดง่ายมากๆค่ะ ดีกว่าที่เราจะทำแปรงต่ำๆไว้กับพื้นนะคะ เวลาทำความสะอาดมันก็จะลำบากค่ะ หรือว่าหญ้ามันก็จะขึ้นเยอะ แต่ถ้าเป็น Hochbeet นะคะ ทำความสะอาดง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามารดน้ำผักที่ Gewächshaus ต่อเลยนะคะ หรือบ้านผักนั่นเองค่ะ ผักของเราก็เริ่มขึ้นมานะคะ บางอันก็เรียบร้อยไปแล้วค่ะ เจอแมลงนะคะ กินไปเรียบร้อยค่ะ โดยเฉพาะแตงกวานะคะ โดนแมลงกัดกินยอดใบอ่อนๆไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อในช็อปหรือร้านที่เขาขายผักนะคะ มาใหม่นั่นเองค่ะ มาทดแทนต้นที่ว่าแมลงกินไปนะคะ เขาจะชอบกินมากเลยค่ะ ต้นแตงกวาหรือว่าต้นพริกปาปริก้านะคะ ยอดอ่อนๆนะคะ เขาก็จะกินหมดไม่เหลือเลยค่ะ แต่เราก็ใช้ผงของกาแฟนะคะลดเรียบร้อยนะคะ มันก็หายไปแค่วันเดียวแล้วอีกวันต่อมาเขาก็กินเหมือนเดิมอะค่ะ มันลักษณะคล้ายๆแมงจีนูนอะไรบ้านเรานะคะ แต่ภาษาเยอรมันก็เรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าชื่อลืมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำผักต่อที่ระเบียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ ที่เหลือรอดจากเกล็ดหิมะหรือเกล็ดน้ำแข็งนะคะ เราใจร้อนเกินไปเรานำมาปลูกนะคะ เราไม่รอให้อากาศดีเท่าไหร่เราก็มาปลูกเลย แล้วทีนี้พอเจออากาศแปรปรวน ต้นของเขาก็เลยค่อนข้างที่จะไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ช็อปนะคะ ว่าจะมีไหม เราก็จะซื้อมาปลูกทดแทนกันไปค่ะ ต้นไหนที่ตายเราก็จะเอาออกนะคะ เราเอานำมาปลูกที่ระเบียงนั่งเล่นนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันหน้าร้อนให้กับผีเสื้อหรือผึ้งเขาได้มีน้ำหวานไว้ดอมดมนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกกระถางพริกนะคะ ที่เราขนหนีหนาวนะคะ เอาไปเก็บไว้ใน บ้านนะคะที่เก็บอุปกรณ์เครื่องการเกษตรนะคะ เราก็จะให้สามีนะคะยกออกมาเราก็จะมาจัดเรียงไว้นะคะข้างบนค่ะ ตรงที่เห็นก็จะเป็นถังนะคะไว้รองน้ำฝนนั่นเองค่ะ เพราะเราปลูกผักเราก็จะไม่ใช้น้ำประปานะคะ เพราะว่าน้ำประปาเราจะก็จะเก็บไว้เฉพาะ ไว้ทำอาหารหรือไว้ดื่มนะคะ และทีนี้น้ำประปาก็แพงค่ะที่นี่เราก็เลยซื้อถังมาค่ะประมาณสี่ถัง ไว้รองน้ำฝนนะคะ ยังไงมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ เพราะว่าเราปลูกผัก และเราก็มีสวนมันจำเป็นที่จะต้องมีน้ำนะคะ เราก็เลยซื้อถังมารองน้ำฝนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะยกออกมาให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมารดน้ำต้นพริกนะคะ และก็สตรอเบอรี่ที่เห็นข้างล่างนะคะ ปีนี้นะคะ เขาออกดอกค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ แล้วออกดอกสวยมากๆเลยค่ะ ปีนี้คงจะมีสตรอเบอรี่ให้รับประทานเยอะเลยค่ะ ที่เห็นดอกขาวๆนั่นนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ที่เราอ่านำมาปลูกเมื่อปีที่แล้วค่ะ เราก็ไม่รู้นะคะ ลองผิดลองถูกว่า เขาจะ ทนอากาศหนาวได้ไหม สรุปว่าเขาทนอากาศหนาวค่ะ และเขาก็ชอบอากาศหนาวหรือว่าอากาศเย็นๆนั่นเองค่ะ ออกดอกมาค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ สรุปว่าทุกต้นติดดอกค่ะ ติดดอกแล้วก็ติดผลนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีผลออกมาสุกแดงเราก็จะมาตัดให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะรดน้ำให้น้องๆนะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นค่ะ เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนใบเขาก็เริ่มจะเฉานะคะ เริ่มจะแห้งนั่นเอง เดี๋ยวเราจะรอนะคะ ให้แหนงเขาออกมาเยอะๆ เราก็จะมาตัดชำใส่กระถางอีกรอบนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ